หวัดดีผมหลวงเข้ม ข้าวยามวันนี้ว่าเช้า เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเล่ไอ้ รถดับเพลิงกัน ไปทุกคนเล่รถดับเพลิงกัน นี่คันนี้ก็อยากรถกู้ภัย รถน้ำนี่เขาจะเรียกเป็นวารีซ้ำ วารีหนึ่งหนึ่งนี่จะเป็นรถน้ำทั้งหมด ถ้าว่ารถดับเพลิงนี่มันจะเป็น สายชนสโลแกนเขาเลย ชื่อก็ นี่ก็เป็นตู้ที่ว่าใส่ไอ้ประเภทชุดดับเพลิงของ พลัดหนึ่ง พลัดสอง แล้วก็เครื่องมืออุปกรณ์ ทั้งหมดที่ใช้ในการดับเพลิง นี่ดีดีดีช็อตเด็ดนี่มาเลย มาเลยเช่านี่ดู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 อยู่บนอาคาร นี่ในเวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้ก็จะกดสัญญาณ แล้วจะรูดลงมาทางเส้านี้แล้วก็มาใส่ชุด แล้วก็วิ่งขึ้นรถ ดับเพลิงไปตามพลัด มาร์กเป็นสถานีใหญ่ ของ นครภูเก็ต เดี๋ยว นี่ของพลัดพลัดช่องกับพลัดช่อง สายชน สายชนนี่จะเป็นรถดับเพลิง วารีนี่คือรถน้ำเหมือนที่บอกไว้ นี่เดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พาไปเล่ไอ้ รถตรวจการ อ่ามันจะมีรถตรวจการ ของเจ้าหน้าที่ จะมีรถบันไดสูง สูงมากกันนี้ ประมาณยี่สิบห้าชั้น รถบันได ข้าวยำว่าเจ้าพามาเดินเล่กันเป็นเพื่อนกัน นี่รถบันได พ่อน้ำบันไดซ้ำ คันนี้ใหญ่ที่สุด ของท่านี่ แล้วก็ยังมี คันเล็ก นี่ก็เป็นรถบันได มีพร้อมเรือ เพื่อว่า น้ำท่วมน้ำไร ได้ช่วยเพราะมันเป็น งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย คือสาธารณภัยนี้ทุกภัย น้ำท่วม จับงูจับแมว แมวปลัดตอ หมาปลัดบอ ต้นไม้ล้ม ทุกอย่าง นี่ฝั่งนู้นยังมี ฝั่งนู้นจะเป็นโรงจอดรถนู้นจะมี รถดับเพลิงจอดอยู่กัน หนึ่งคัน ไอ้นู้นเป็นวารีหก คันเล็ก อ่าท่านี้ใหญ่ ของเทศบาลนครภูเก็ต หัวรุ้งนี่ตีหก ผมข้าวยามนี่ผมมีเดิน ตรวจหนึ่งรอบแล้วก็ เดี๋ยวปิดไฟ ซึ่งก็เลยพามาชมรถกัน นับเลยครับกี่คันรถ เดี๋ยวผมจะ เลขระยะไกลๆเลยนะ จะให้นับรถกันเลยกี่คัน เดี๋ยวผมจะซองยังไงนับ ผมจะไม่บอกว่ากี่คัน ผมจะไม่บอกว่ากี่คัน ผมจะให้เล่ ถ้านี่ใหญ่มาก อืมนู่ปอมที่ผมหนังข้าวยำอยู่ข้างหน้า เพราะว่าการเข้าวินนี้ ต้องผลัดเปลี่ยนลงมาหนังป้อมยามคนละสามชั่วโมง แล้วก็เปลี่ยนกัน ทั้งวัน ทั้งคืน พอเป็นการเข้าเวรยี่สิบสี่ชั่วโมง นี่ก็ต่ำตายเจงแล้วเล่ ครอบฟ้าก็เริ่ม รำไรมาแล้ว นู่นเป็นเฟสที่พักของไอ้พนักงานดับเพลิงเหรอ เป็นเฟสนู่น นู่นไม่ใช่รถดับเพลิงนะครับมันเป็นถังครับถังแดง ถังสีแดง นับกันได้เลยไหมกี่คันรถ อ่า ยังมีอีกหนึ่งจองตาฝั่งนู้น เดี๋ยวเลยหน้าท่านี่ นั่นน่ะปากทางขึ้น สถานี สถานีป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลนครภูเก็ต ใหญ่โตมากครับ อ่า เทศบาลนครภูเก็ต คันนี้วารีวารีนี่จะเป็นรถน้ำนี่คันนี้ มือหน้าพันลิตรครับ ใหญ่ใหญ่มาก อ่า นี่คันนี้ ใต้ชน สิบสองนี่จะเป็นรถดับเพลิงใต้ชนนี่ จะมีอุปกรณ์อยู่ในรถ หัวฉีดว่าอะไร อยู่ในรถ นี่อีกมุมเหรอมุมกว้างจากปอม พอประเดี๋ยวผมเดินมา ถึงปอมแล้ว อ่านี่บรรยากาศปอม อ่านี่มีปลามอนมานั่งอยู่ เหล่ข้าวว่าชาว หินนี่รุนดื้อ สามสิบกว่าปีแล้วทำงานอยู่ รุนเดอรุนเดอ อย่างอีกสองปีก็ กาเซียนเนี่ยทำงานมานานมากครับ อ่าวิวมุมไกลนี่ ช่วยว่าเจ้าเร่งเด็ดรำเลยนกกำลังบิน ออกหากิน ว่าเช้าๆก็บรรยากาศดีครับ ข้าวยามแล้วก็เดินไปเรื่อย ไป ตรวจตราไปกัน เล่ ตานี่ไปกัน นี่รอบนี้ปิดไฟทีนี้ จะเดินไปปิดไฟ ปิดไฟเท็จเนี่ยทักเดียว คนเดี๋ยวข้าวยามเช้าหัวเช้าก็ต้อง คือถือว่าออกกำลังกายไปในตัว นี่จะกวาดยาก เก็บไปไม้เท่านี้ แต่วันนี้หญ้าไม่ไกลมีเว้ยเวล เดินชม ว่าเช้าบรรยากาศออกกำลังกายไปด้วย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่นี้ก่อน ให้เล่ตานี่กันพลื่นๆว่าเจ้าเจ้าเล่รถดับเพลิงกันเล่กตานี่บรรยากาศว่าเจ้า ครับ แค่นี้ก่อนครับผมเดี๋ยวใครเข้าชมก็ช่วยกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อไปแล้ว บาย